คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามนะ ฮัลโหลคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กันที่เกม Mahjong Way ภาคหนึ่งนั่นเองนะคุณผู้ชมเนาะกันที่ค่าย PG นั่นเอง
看到你的牌了哦，
มาเข้ามาก็เริ่มปรับ bet กันก่อนละกันเนาะมุกจะขอ bet ที่180ก่อนนะ
快点吧，
วันนี้เรามากับทุน
我的花都谢了。
15,000 นั่นเองเนาะ ไปกด auto ไป10ครั้ง
二条。
มา คือเกมนี้ใครที่เคยดูครั้งที่แล้วนะคุณผู้ชมบอกเลยว่า ขอขิงหน่อยแล้วกันนะ แตกแสนนะคลิปนั้นนะคุณผู้ชมถ้าใครที่ยังไม่ดูก็คือ เฮ้ยฟรีเกม อ่ะเฮ้ย โอ้โห สุดอะ12 free spin ไปคุณผู้ชมลุ้นกัน ยังพูดไม่จบ ถ้าใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วอะย้อนกลับไปดูได้นะ คือแตกแสนดีเวอร์ มาเลย โอ้โห ไม่ combo หรอ เสียจุยอะ อ้าว โอ้โห นี่เพิ่งขิงว่าแตกดีนะ ยังไง มาสองขีด 2ขีดไม่มา อ้าว คุณผู้ชมทำไมเป็นงี้อ่ะ นั่นแหละ เลข3มา
二条。
ไว้ต่อ บึ้ง 5โอ้โห เลข5ไม่มา5เต๋าอ่ะ เอาคุณผู้ชม เฮ้ย จริงดิ จริงดิ เอาดีๆ <laughs> คุณผู้ชมรางวัลรวมก็คือ 1,500 แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่เป็นไร เพราะว่า มันเป็นของฟรีไงคุณผู้ชม 1,600 หรือ 1,500 เนี่ย ก็คิดว่าแบบก็บวกอยู่ เพราะว่ามันฟรีเนาะ ตั้ง10ครั้งเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอแก้ตัว ขอปรับเป็นขึ้นเป็น200แล้วกันนะคุณผู้ชม หมุนไปต่อ
东园一点红。
มา ไม่ต้องเสียใจ ครั้งหน้าเดี๋ยวรอแก้มือแน่เนาะ ปลอบใจตัวเองไง <laughs> ไม่ต้องเสียใจ แอบหน่อย อุตส่าห์ขิงไว้ซะเยอะเลยอะว่าแตกแสนนะหรือยังไง หรือว่าเราใช้บุญไปหมดแล้ว ถามก่อน มา
二条。
ไปต่อ
五条，二条。
อย่างนั้น 2 ขีด
东园一点红。
ไม่มา มา ขออนุญาตกดเองแล้วกันนะคุณผู้ชม เราคิดว่ามือเรานี่แหละแบบ มือทองสุดละ นี่ต่อไปเรียกมุกมือทองได้เลยนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก มา ปั่นกันไปยาวๆเลยแหละมา อย่างเงี้ย
东园一点红。
เอา ยังไงอะ มาสิ ปึ้ง อือหือวายไปหายไปไหนเนี่ย วายอ่ะพี่วายอ่ะ พี่อ่ะ พี่งับพี่งับ
5条，2条，
มา เออวายวาย
东园一点红。
เออเป็นวายมาช่อง2อย่างนั้นเลย บวกต่อ ต่อเนื่องอีกวายมาแถว3ไม่เอาอีกแล้วเหรอ โอ้โหบวกรางวัลก้อนโตนี่คือแตกนอกดีกว่าแตกในอีกนะ เออบอกมา 6,050 คุณผู้ชมตอนนี้กำไรเรา 5,000 แล้ว เราขอขยับเบ็ดขึ้นอีกแล้วกันเนาะเป็น300แล้วกันนะค่อยๆขยับขึ้นให้มันเพิ่มทีละ100แล้วกันเนาะ <coughs> ไป มาแล้วนะ600อ้าวเฮ้ย scatter มาอีกเฉยคุณผู้ชมนี่เราหมุนกันมา3นาที scatter เข้า2รอบเลยนะ โอ้โหสุดอะ เออค่อยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยสงสัยเมื่อกี้เขาแบบแอบเห็นเราน้อยใจไง ใช่ แอบเห็นเราน้อยใจใช่ไหมล่ะอ่ะรอบนี้ให้แก้ตัวใหม่ รอบนี้ให้ free game เขาแก้ตัวใหม่ เนาะ ว่าแบบ ครั้งเมื่อกี้คือทำผิดกับเรานะเขาต้องขอโทษเรา
2条。
<laughs> ไปต่อไวมาแถว3อย่างนั้นเลย5ขีด ปริวโอ้โห สวยงามเป็นภาพที่สวยงามมาไวมา2 3ไปต่อ เฮ้ยคูณ10รางวัลก้อนโต รางวัลก้อนโต โตมากๆคุณผู้ชมบวกรางวัลเมกะไปแล้วตอนนี้โอ้โห ถือว่าเป็นการแก้ตัวที่น่ารักมากเลยนะคะคุณพี่มาจองเหวค่ะรางวัลระดับซูเปอร์แล้วค่ะ ให้อภัยให้อภัยคุณผู้ชมรอบแรกคือไม่เป็นไรบวกมา 23,000 โอ้โหเหลืออีก7ครั้ง โอ้โห อือหือมา ไว้แถว2ปรึ้ง
全中。
5อัน5อันโอ้โหไม่มาเสียดาย มา5ครั้งขอมันหมานก่อน มันหมานจากบัตรแน่เอออย่างนั้นเลยจ้าวายมาแถว3แต่ว่าไม่ตรงกันจ่าย ไม่ตรงกันจ่ายอีก2ครั้ง เออนี่จ่ายแพงจ่ายแพงตัวแพง
东园一点红。
ยังไงต่อยังไงมาแถว2อีก โอ้โห
2条。
เอาใครทักที่ฉันมา เป็นอะไร <laughs> ทักมาทำไม <laughs> มาลุ้นกันในเกมต่อนะคุณผู้ชมสุดท้าย โอ้โหเรียบร้อยคุณผู้ชมรางวัลรวมทั้งหมดคือ 31,000 โอ้โห free game ครั้งนี้ happy อยู่ให้อภัยอยู่ โอ้โหเกือบนะเกือบไม่รอด แต่ก็เกมนี้ก็ถือว่าดีเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราเล่นกี่ครั้งอะ ถึงมันจะ ขาดทุนบ้าง แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะ มุกคิดว่าถ้าใครที่ทุนน้อยๆอ่ะ ปั่น Mahjong Way 1หรือว่า Mahjong Way 2อ่ะ คือสามารถทำกำไรได้เลยนะ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองหมุนกันไปอีกสักหน่อยก่อนนะคุณผู้ชม เพราะว่าเราคิดว่า มันยังไม่หนำใจเราอะ <laughs> ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะ คุณผู้ชม ดูมาถึงกลางคลิปตรงนี้แล้ว กดสาธุ99ให้เราด้วย เนาะ มา อ่ะ ไปอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ มันจะจบหรือมันจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้นะคุณผู้ชม มุกคิดว่าถ้าสมมุติว่า เราปั่นไปจนแบบเราเหลือน้อย ให้มุกจะขอกำไรกลับสัก10,000แล้วกันอะ ถ้าน้อยกว่านี้คือมุกก็จะปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะ ไป ตอนนี้เบ็ดกันที่400แล้วนะคุณผู้ชม ปึ้ง นี่ 400นี่คือเยอะอยู่นะ จะบงไม่ได้นะ เอาดีๆ ห้ามบงนะ ไปเลย นี่ นี่บอกมาอีก400อ่ะ โอ้โห เป็นวายมาแถว2อย่างนั้นแหละ โอ้โห แล้วตัวภาษาจีนนี่คือตัวแพงด้วยนะคุณผู้ชม มา
一点红
รางวัลก้อนโตไปเลยคุณผู้ชม บวกมา 15,800 กับอีก 40 นะ เออ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ นี่เผลอๆนี่แตกนอกเมื่อกี้คือดีกว่าแตกในรอบเมื่อกี้นะคุณผู้ชม ที่ได้1,000 กว่าบาทอะ <laughs> ตอกย้ำ ตอกย้ำ อ่ะ เราเมื่อกี้เราบอกมา 15,000 แล้วนะคุณผู้ชม เอ้า เฮ้ย ฟรีเกมเข้าอีกแล้วคุณผู้ชม คือเกมนี้เข้ามา3รอบแล้วนะ อือหือ ตอนนี้เราหมุนกันที่7นาทีอะฟรีเกมเข้า3ครั้งแล้วนะคุณผู้ชม เลิศนะ เลิศนะ เออ โอ้โห สุดปัง ปังปุริเย มาเลย นี่นี่นี่ เป็นวายทั้งแถวคุณผู้ชม โอ้โห แต่ไม่ตรงกันจ่าย เอายังไง เศร้านะ เศร้านะ
二条。
มา นี่นี่เราบวกเป็นตัว5นี้มาอีก โอเค อย่างนั้นเลย
东园一点红。
บวกมาอีก โอ้โห หลักหมื่น อะ มา โห เกมนี้มันสุดยอดมากคุณผู้ชม บอกว่าอีก 11,000 เลิศ
二条。
มาครั้งสุดท้ายอย่าเพิ่งไป เออ นี่เป็นแถว2มาเลย มาเลย ปึ้ง แถว3 นี่ จึ๊บจ้าบเรียบร้อยคุณผู้ชม สุดท้าย สุดท้าย ยังบวกอยู่นะ โอ้โห ถ้าได้เป็นตัวภาษาจีนแถวแรกนี่คือแบบ เลิศเลย มารางวัลก้อนโตบอกมาอีก 23,000 อ่ะคุณผู้ชมเอายังไง เอายังไงก่อน คุณผู้ชมเอายังไงก่อน โอ้โห สุดมาก คุณผู้ชมเราขออนุญาตดันไปอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ มุกจะขอเพิ่มเบทเป็น500แล้วกดต่อ เราใจสู้นะ คุณผู้ชมมุกบอกเลยว่าแบบนี้ไม่ควรทำตามนะ ห้าม ห้าม ห้ามเลย เพราะว่าเราไม่รู้เลยนะว่าข้างหน้ามันจะแตกหรือมันจะไม่แตกนะคุณผู้ชม แต่ว่ามุกคิดว่าเราได้กำไรมามากแล้วแหละ เราเอากำไรไปปั่นก่อนละกัน มุกคิดว่าถ้ามุกอะหมุนไปถึง แบบถึง 60,000อะถ้ามันไม่แตกอะแล้วมุกเหลือ 60,000 มุกจะปิดคลิปเลย อ่ะเนาะ ไป ถือว่าเข้าใจตรงกันนะคุณผู้ชม ถ้าดูมาถึง เอ้าเดี๋ยว ฟรีเกมอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โห เราอุตส่าห์พูดว่าถ้าคุณผู้ชมดูมาถึงเมื่อกี้ ให้กดสาธุ99ให้มุกด้วย อ่ะ คุณผู้ชมเอาอย่างนี้ ฟรีเกมนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเกมนี้ โอเค มุกจะปิดคลิปเลย เนาะ จบฟรีเกมนี้เท่าไหร่เท่าไหนเท่ากัน มุกไม่วอลลี่วอตัง เนาะ เราจะปิดคลิปกันเลยแล้วกันเนาะ ถ้าเราหมุนไปอีกมุกคิดว่าไม่น่าจะแตกอีกแล้ว มา เป็นวาย ไปต่อ อู้หู อุ๊ยเสียดายไอ้ตัวอัน5ขีดเนี่ย ขาดแถวแรก มาคุณผู้ชมอีก2ครั้ง มาอีกไหม โอ้โห คุณผู้ชมเห็นหางมันไหมข้างล่างอ่ะ มันไหลลงไปแล้วอ่ะ ฟรีเกมอ่ะ โอ้ เสียดาย เสียดาย มาต่อ บวกก่อน อย่าเพิ่งไป ปึ้ง เรียบร้อย คุณผู้ชม โอ้โห รางวัลรวม คือ 6,200 เอาจริงๆ ครั้งนี้ก็บวกมา 6,000 ก็ไม่น่าเกลียดเนาะคุณผู้ชม มุกคิดว่าคือ <laughs> มันเยอะมากๆเลยนะ มุกพกมาที่ 15,000 ใช่ไหม ตอนนี้เรากลับไป 91,000 กำไรคือโคตรของโคตรเยอะแล้วอะ มุกคิดว่าเกมนี้เอาไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าใครอยากร่วมสนุกกับเกม Mahjong Way 1 ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างที่มุกปักหมุดให้แล้วกันเนาะ ตามไปร่วมสนุกกันได้สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย